สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกด
น้องกาย
น้อง
อ่าตอนนี้อยู่ที่ประเทศอะไรคะ
พวกเราย้ายมาอยู่ที่ประเทศบอสเนียเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อเมืองอะไรเอ่ย
ไม่รู้ว่า Mostar หรือ Mostar
โอเคค่ะอ่า
นะคะนะคะ ก็ <coughs> ตอนนี้เราก็เริ่มต้นด้วยมื้ออาหารมื้อเที่ยงที่ออกจะ late late กันนิดหน่อย
เริ่มต้นด้วยอะไรฮะ มาถึงก็ หิวเลยค่ะ อ่าอันนี้เรามาร้านนี่ค่ะร้านชื่อทีมาอาม่าค่ะ
ค่ะเป็นร้านอาหารท้องถิ่นที่เจ้าของที่พักเขาแนะนำมาเลยว่าเออควรต้องมากิน
อันนี้นี่ เออแนะนำมาอ่ะเรามี อะไรฮะมีเนื้อ
อันนี้เป็น
อร่อยมาก
เนื้อลูกวัวบดค่ะ
อันน่ะ
เอาไปย่างนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็
เออ
ไม่เห็นบทเลย
กินกับขนมปังท้องถิ่นเขา ส่วนอันนี้เป็นไก่ย่าง
โอเค
คือเนื่องจากเมืองนี้เป็นเมืองที่แบบมีมุสลิมอยู่ด้วยเขาจะมีขาย
เออเขาก็ไม่ทำหมูเนาะโอเคอ่ะอร่อยไหมฮะ อ่าเดี๋ยวกินเยอะๆนะเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนะ
ป๊าป๊าเอาพริก
บอกว่าไก่อร่อยมาก
อ่าใครมานะแนะนำมาร้านนี้เลยอืม
อ่ะ หาง่าย
ไม่แพงมากด้วยค่ะอ่า
ป๊าป๊าพริกไปเลย
ตอนนี้เราก็เดินเล่นกันต่อนะนี่อะไรครับกาย
จานเป็นแบบ
โอ้สีสันสวยงามมากเลยนะ
จาน
โอ
เป็น
้
ๆไปวันเลยนะ
รูป
ใช่
จานเป็นรูปสะพาน
โอ้เนี่ยเนี่ยอันนี้เมืองนี้ลืมบอกไปว่าจะมี มีสะพานนะฮะคือเมืองนี้เนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงก็คือว่ามันเป็นเมืองเก่าตั้งแต่สมัยอาณาจักรออตโตมันนู่นนะ
ออโตมันไม่เคยได้ยิน
ออตโตมันนะ
คืออะไรอ่ะ
คือตุรกีสมัยสมัยนี้แหละแต่ว่าแต่เดิมทีเป็นออตโตมันที่ปกครองเป็น สุลต่านอะไรพวกเนี้ยก็คือมีมัสยิดอะไรอย่างงี้ค่ะ
ชุลตาน
เพราะฉะนั้น สะพานนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่า
แขกไหนร้านนี้อ่ะ
เฮ้ยป๊าป๊ามาดูเร็วสะพาน
โอ้ยังเล่าไม่จบเลยแล้วจะเล่าจบไหมเนี่ยฮะเอาเล่าเองอ่ะ
<laughs> อ่ะเล่า
เอาเล่าเองอ่ะเอาเล่า
เล่าเล่าเล่า
<laughs> อ่ะอ่ะยังไงเราจะไปดูไงโอ้อ่ะไงอันนี้อะไรคะโอ้ยนี่สวยค่ะ
สวยมาก
อ๋อสวยจริงด้วยนะ
ป๊าป๊าแกะให้หน่อย
อืม
อ่ะเล่าต่อเล่าต่อ
ค่ะ อ่ะแล้วสะพานแห่งนี้เนี่ยมันพิเศษยังไงครับหมอมะ
อ้าวมันเป็นขั้นระหว่างชุมชนชาวคริสต์กับมุสลิมค่ะ
ใช่อ่ะก็คือฝั่งซ้ายของสะพานเนี่ยเอ้ยไม่ใช่อย่าอย่าเพียกว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยก็คือฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็น นิกายโรมันคาทอลิกค่ะแล้วก็อีกฝั่งเป็นอะไรคะเกส
อีกฝั่งหนึ่งเป็นคริสต์
ไม่เอออีกฝั่งหนึ่งเป็นคริสต์อีกฝั่งเป็นอะไร ฮะ
มุสลิม
เป็นมุสลิมก็
สลาม
อยู่กันคนละสะพานกันไอ้ยอยู่คนละฝั่งของแม่น้ำกัน
แล้วเห็นว่าเมื่อก่อนเป็นแบบมีสงครามกลางเมืองด้วยนะคะเขาเพิ่งสงบกัน
เออเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังนู้น นี่แบบ มันมีกลิ่นอายของการเป็นมุสลิมอยู่เนาะ
หอมใช่ไหมคะ
อืม
กลิ่นอาย
เออกลิ่นอายไม่ใช่ค่ะมันแบบดูแบบเอกลักษณ์ค่ะอืม
หอม
เนี่ย
<laughs>
หมานี่กวนตีนนะวันเนี้ย
ได้ไอติมอีกแล้วกินไอติมทุกวันเลยกลับไปอ้วน
ไอติมที่นี่ครับถูกมากเลย
ไม่แต่ว่ามันโคนเล็กอ่ะมันสกู๊ปเล็กอ่ะ
ตรงนั้น ตัวจริงหรือตัวปลอมอ่ะ
ก็พอกินได้แหละ
ราคาเท่าไหร่ฮะ
ครึ่งยูโร
เออถูกมากเลย
ยี่สิบบาท
อืม ถูกแล้วแต่อะไรโคนเล็กโคนใหญ่นี่ก็โคนใหญ่แล้วเมืองไทยยี่สิบบาทไปได้อย่างเงี้ยอืมอ่ะ อุ้ยใส่ถ่านไหมเปล่า
ขยันร้องมากเลยอะ
อุ้ย
ตัวนึงทำไมไม่ร้องอ่ะ
เออ มันมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเหมือน
อีกตัวนึงทำไมไม่ร้องอ่ะ
โอ้ ขยันร้องเพลงมาก นี่อะไรฮะ
กำไรทองแดง
กำไรทองแดงอ่ะ
handmade เลยนะ
อืมจะรู้ได้ไงฮะ แหวนเหวินไม่แพงเลยนะ อืม สามร้อยบาทเอ้ยสี่ร้อยบาท ละเราก็เดินมาถึงที่ โอบิสเรียบร้อยแล้วนะคะมีคนเตรียมโดดน้ำด้วยเห็นไหมเขา
โอ้ย เห็นก้นเลยอะ
เห็นก้นเลยเออเนี่ยรอเนี่ยเขา รอคนเยอะๆโดดโชว์ทีเดียวค่ะสะพานแห่งนี้แหละที่บอกว่าแบ่งฝั่งนู้นฝั่งนี้ค่ะ
ฝั่งนี้คือ
ฝั่งนี้คือคริสต์ค่ะฝั่งนู้นคือมุสลิมน่ะ เห็นไหมเดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานอันนี้ละ
อุ้ยระวังอะไร
ซึ่งต้องบอกว่าบอสเนียจริงๆเขามีสงครามมาโดยตลอดนะฮะ เรื่องชนชาติเรื่องแผ่วพันธุ์ อดีตเขาเป็นยูโกสลาเวีย แล้วก็อย่างนี้แหละ โอ้โหวิวสวย โอ้ สวยมากเลยอ่ะ โอ้
หมานอนตายกันเพียบเลยค่ะ
หมานอนตายไหน
สี่ตัวนอน
อ๋อมันคงเย็นนะ <laughs> เฮ้ยมันตายหรือมันนอนจริงนะ มันนอนเฉยๆนะโอเค อ่ะแต่มุมนี้ค่ะที่จะเป็นมุมมาตรฐานที่คนจะมาดูกันคือมุมนี้ต่างหากค่ะ นี่ฝั่งหนึ่งจะเห็น mosque ไหมฮะเกส อ่า mosque ฝั่งนี้ค่ะ โอ้ร้านอาหารเพียบเลยนะตรงนี้ เรากำลังจะข้ามไปฝั่งที่เป็น ฝั่งของมุสลิมนะคะ เราก็จะมี มี mosque ตรงนู้นไม่รู้ไม่แน่ใจเขาจะให้เข้าหรือเปล่านะ อ่าอ่าไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆเกิดอะไรขึ้น ฮะ
หินมันลื่น
หินมันลื่นหินมันลื่นต้องค่อยๆ
เบรกเบรก
ไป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 เองไปเองไป
นี่เนี่ยเดินอย่างนี้
นี่ไปจับสะพานเอาไปจับมาม้าไป
นี่เวลาเดินให้เดินอย่างนี้
<laughs> มันลื่นมันลื่น มันมีความลื่นของขายของเขานี่ มันน่าซื้อนะเอาจริงๆแล้วอ่ะมันสวยอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่
เนาะ
ป๊าป๊า
โอ้สวยมากเลย
งั้น
โอ้ งาม แผนที่
นี่
ที่เขาทำว่า
นี่สโลเวเนียนี่โครแอตก็เป็นโครเอเชียอันนี้เป็นบอสเนีย
เออเออโครเอเชีย บอสเนีย คือแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นประเทศเดียวคือยูโกสลาเวียตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมาก็จะแตกเป็นหกประเทศเนี่ยสโลเวเนียโครเอเชียบอสเนียอยู่ตรงกลางโดนยำเละค่ะมาม่าไหนที่รูปมาแล้วมียักษ์ยักษ์จินนี่ออกมามีไหมคะ
อันนี้อะไร มี
อันไหนคะ
มันเมื่อกี้มีอ่ะแต่ตอนนี้
มี
ฮะ
ไม่ไม่ที่นี่ไม่มี
นี่แบบว่าตามมา
<laughs> มีด้วยเหรอคะ <laughs> อันไหนที่รูปแล้วยักษ์จินนี่ออกมา
มันเหมือนไงมันเหมือน
อ่า
ไปติดนี่ออก
อ๋อเนี่ยเหรอคะโอตะเกียงอลาดินเหรอฮะ
ไม่เห็นออกมาเลย
<laughs> ต้องท่องคาถาเปล่า ฮะ <laughs> นั่นการ์ตูน อ่าตอนนี้เราก็เดินมาถึง
สุเหร่านะคะ
มอสคิวเรียบร้อยนะคะตรงนี้มีอะไรเกสพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ ฮะ
ที่ล้างมือ
อ๋อที่ล้างมือเหรอฮะหุยเขาทำซะสวยเลยค่ะ
ไม่ใช่หรอกขอว่ากรงนก
ฮะ นี่ไง ฮะคือเนอตอนแรกนึกกรงนกจริงๆด้วย
ทอเล็ต
เดินไปริมแม่น้ำกันไหมนี่ตรงนี้เป็นอะไรสุสานหรือเปล่าคะมามะ ฮะนี่ไง ใช่สุสานจริงๆด้วย เป็น
เสาหักหรือเปล่า
ห้ามเข้าเด็ดขาดเลย ตรงนั้นจะเป็นริมแม่น้ำอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวริมแม่น้ำฝั่งนู้นที่เราจะถ่ายรูปกันอีก ลืมบอกไปว่าสะพานนี้จริงๆอ่ะของจริงมันโดนถล่มพังไปแล้วนะ
อ้าวเหรอ
อันนี้เขาสร้างขึ้นมาทดแทนใหม่
อืม
น่าเสียดายเนาะ
ได้
สะพานมาตั้งสี่ร้อยกว่าปี
แต่ก็ดูมันใหม่
ตอนนี้กลายเป็นก็อันนี้ใหม่อ่ะเพิ่งสร้างมาทดแทน เด็กๆก็สนุกกับการสไลเดอร์ไป
มันลื่นมากเลยนะถ้าตอนฝนตกนี่
<laughs> มันลื่นมากเลย อ่านี่เขาถึงทำเป็นแบบขั้นๆอย่างนี้ไง แต่ใครเอารถเข็นมานะสลบเลย <laughs> ตายอยู่เลยอะท่าเดิมเลย
มันนอนหลับ
มันตายหรือเปล่า
นอน
ชั่วโมงแล้วนะ
นี่ทำไมมันหลับหลับดีอย่างเงี้ย เมื่อกี้เราเดินเที่ยวนานแค่ไหนมามะ
เป็นชั่วโมงได้แล้วนะ
เออ นอนหลับดีเหมือนเกสเลยเออ
ไม่แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะตัวร้าย
เออ มันคงเย็นนอนกันอิ่มเลยนะ เกสเกสอย่าไปยุ่งกับมันนะเดี๋ยวมันกัดเอา นี่มองหันไปอีกด้านเนี่ย โอ้โห สวยงามค่ะ สวยไหมคะ
ตอนนี้
ทำไมนะ
หลับสนิทมาก
หลับสนิทมากนี่มีเป็ดเต็มเลยค่ะเกสกาย เห็นไหม นู่นนู่นตรงนั้นมีเป็ดค่ะนี่ไง ข้ามข้ามไปก่อน ข้ามยังไงมามะ
นี่ไง
เขาข้ามยังไงอ่ะ ข้ามเกาะอย่างนี้ไปเหรอ จริงป่ะ
ใช่
อ่าข้ามข้ามข้าม อ่าข้าม
หนูไม่ใช่ข้างข้อ
เฮ้ยต้องดีๆนะระวังเปียกนะ
เดี๋ยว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 ของนอนก่อน
นั่นแหละนั่นแหละรูทเนี้ยดีสุดแล้ว เออรูทเนี้ยดีสุดเลยนั่นแหละข้ามไปเลย จะรอดไหมคะ
ได้
โอ้โหกายหน้าทิ่ม ปลาเสียวเฮ้ยหยุดหยุดหยุดโอ้โห โอ้
บอกว่าอย่ารีบ
โอ้ยตายแล้วตื่นเต้น
บอกว่าอย่ารีบรอก่อนนะ
รอมาม้าก่อนมาม้าดุแล้วอ่า นี่เราดูเป็ดรอก่อนโอ้เป็ดเยอะเลย เนี่ยค่ะมันเป็นความสนุกนะฮะในการต้องผจญภัยนิดๆเฮ้ยนกตายอ่ะเกส
ได้ดิ
คน
ทำไงเดินไปดิเดินไปดิ เดินไปเดินไป อ่านกตายอ่ะระวังตกน้ำมาได้แล้วเหลือมาดามแอนคนเดียวค่ะ เป็นไงฮะเอ้ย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  ไอ้ยะไอ้ยะ เออ อ่าตอนนี้เรามาถึงจุดที่เราจะถ่ายรูปแล้วค่ะอยู่นี่เงาสะท้อนเป็นแว่นตาเลยนะฮะกลมๆเห็นไหมพื้นน้ำกับสะพานเป็นวงกลมเลย เราโชคไม่ดีตรงที่ว่ามาไม่เจอคนเขาก็โดดน้ำพอดีเนาะ
ได้
เออไม่งั้นได้ดูโชว์อะไรหน่อยแต่ว่าตรงนี้นะเขามีทำให้ตรงนี้ค่ะเห็นไหมมีแท่นในกระโดดน้ำเลย อืมเขาทำมารอมาม่าค่ะไป
ไม่
ไม่
เธอไปเดี๋ยวหนาวตายชัก
ทำไมตอบเร็วจังคิดนิดนึง
หนาวตายชัก ให้ยืนอยู่นี่ยังเย็นเลย
<laughs> อ่ะวันนี้ปิดคลิปดีกว่านะคะอ่ะ bye bye กันหน่อยค่ะ bye bye
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย